เลขเด็ด มนต์สิทธิ์คำสร้อย โค้งสุดท้ายลั่นเลขสวยเลยรีบตะครุบ โค้งสุดท้ายเจ้าพ่อเลขเด็ด มนต์สิทธิ์คำสร้อย เผยเลขที่ชอบสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ล่าสุดวันนี้ 31 กรกฎาคม 2566 มนต์สิทธิ์คำสร้อย โพสต์เฟซบุ๊กว่า ไปตัดผมมาเลยแวะซื้อลอตเตอรี่เพิ่มเห็นลดราคาเลขสวยด้วยเลยรีบตะครุบได้เลขตามที่เห็นนั้นและดูดีมีผมหงอกด้วยนะเดี๋ยวย้อม ซึ่งจะเป็นเลขอะไรบ้างนั้นดูชัดๆในรูปกันได้เลย สาวร้อนใจค่าไฟพุ่ง 11 ล้านจากปกติใช้ 40,000 กว่าถามคอลเซ็นเตอร์บอกไม่รู้ สาวร้อนใจเจอบิลค่าไฟ 11 ล้านจากปกติอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทโทรถามคอลเซ็นเตอร์บอกไม่รู้ต้องรอติดต่อหลังหยุดยาว เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 66 ที่ผ่านมาผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคหลังพบว่าค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุดของเธอนั้นสูงถึง 11 ล้านบาททำเอาชาวเน็ตถึงกับอึ้งตาค้างพร้อมกับตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น จากโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความเอาไว้ว่าร้อนใจมากค่ะขอแอดมินอนุมัติด้วยค่าไฟ 11 ล้านถามคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่รู้ต้องรอวันที่ 3 แต่บิลเรียกเก็บส่งมาทางเมลวันนี้ค่า off-peak เดือนล่าสุด 5 ล้านกว่าเดือนก่อน 29 ใครทราบบ้างเกิดจากอะไรไม่รู้นอนไม่หลับแน่ค่ะตอนนี้กินข้าวไม่ลงแล้ว พร้อมกับแนบบิลค่าไฟมาด้วย โดยรายละเอียดค่าไฟฟ้าของเดือนมิถุนายนมียอดที่ต้องชำระอบูที่ 43,721.20 บาท ค่า off-peak 14,407.57 บาท แต่เดือนล่าสุดค่าไฟฟ้าที่เธอต้องชำระอยู่ที่ 11.7 ล้านบาท และมีค่า off-peak สูงถึง 5 ล้านเลยทีเดียว นอกจากนี้ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งบางรายระบุข้อความเอาไว้ว่าจาก 40,000 กว่าขึ้นไป 11 ล้านสถานะยังปกติรอค่าการไฟฟ้า ช็อก หนาวแบบไม่ต้องเปิดแอร์ ภารกิจสานฝันหนูน้อย 6 ขวบป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายได้สัมผัสทะเลเป็นครั้งแรก บีบหัวใจ ภารกิจสานฝันหนูน้อย 6 ขวบป่วยมะเร็งเนื้อเยื่อระยะสุดท้ายได้สัมผัสทะเลเป็นครั้งแรก 16 มิถุนายน 2566 ผู้ใช้ Facebook ชื่อมนตรีไตรรักษ์กำนันแมนเผยแพร่เรื่องราวบีบหัวใจระบุว่า อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่น้องวัย 6 ขวบที่มีโอกาสได้เห็นและได้สัมผัสน้ำทะเลเม็ดทรายครั้งแรกและอาจเป็นครั้งสุดท้ายของน้อง น้องป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อระยะขั้นสุดท้าย ซึ่งแทบจะหมดโอกาสในการรักษา น้องได้พูดสั้นกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากเห็นทะเลสักครั้งน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำตามความต้องการที่น้องต้องการได้ เราได้รับการร้องขอรถพยาบาล หน่วยกู้ภัยมังกรบุรี เพื่อที่พาน้องวัย 6 ขวบที่ป่วยได้เห็นน้ำทะเลสักครั้งเราได้จัดรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน 2 คันพร้อมอุปกรณ์การช่วยเหลือบนรถแบบสมบูรณ์ให้มากที่สุดเพื่อสะดวกในการดูแลหากเกิดกรณีฉุกเฉิน วินาทีที่น้องมาถึงได้เห็นทะเลตามความฝันน้องยิ้มและดีใจมากๆคุณพ่อถามน้องว่าอยากเอาขาจุ่มน้ำไหมน้องพยักหน้าคุณพ่อไม่รอช้าอุ้มน้องเอาขาจุ่มน้ำทะเลและพื้นทรายพร้อมคอยหอมแก้มน้องตลอดเวลาแสดงความรักออกมาให้น้องได้สัมผัสในแววตาของผู้เป็นพ่อมีน้ำตาไหลออกมาตลอด น้องบอกอยากกินกุ้งทุกคนไม่รอช้าไปหาซื้อกุ้งเผาให้น้องๆได้แค่ถือกุ้งเผาไว้ในมือตลอดเวลาได้สัมผัสรสชาติของกุ้งเผาสักนิดที่ได้รับการป้อนจากคุณพ่อคุณแม่เพียงชิ้นเล็กไก่เหลืองที่ขึ้นชื่อของบางแสนน้องก็ได้แค่สัมผัส แต่แววตาที่ไร้เดียงสาของน้องแสดงออกมาว่าน้องน่าจะมีความสุขมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่มาช่วยภารกิจนี้ส่งต่อความฝันของน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่อยากเห็นน้ำทะเลสักครั้งในชีวิตจบภารกิจด้วยดีน้องยังปลอดภัยดีและพวกเราหน่วยกู้ภัยมังกรีชบุรีศาลเจ้านาจาสาไทยจื้ออ่างศิลาขอเป็นกำลังใจให้น้องและครอบครัวครับ ดูแลและรักษาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไข้และครอบครัวครอบคลุมทั้งกายใจสังคมและจิตวิญญาณรักษาด้านการประคับประคอง Palliative Care ปลทุกภาพทางเราได้ขออนุญาตทางครอบครัวเรียบร้อยแล้วครับ